ถามมีอยู่5ประเด็นด้วยกันนะครับ คำถามแรกคงจะสรุปจากที่ท่านนายแพทย์ว่ามีคนมีปัญหาว่าลงอุบลพร้อมวันนี้ไม่ได้กดนัดไม่ได้หลายๆอย่างสรุปก็คือขอให้เริ่มในวันพรุ่งนี้ถูกต้องไหมครับท่านนายแพทย์ครับสำหรับอุบลพร้อม
ครับใช่ครับเพราะว่าตอนนี้เรากำลังนำข้อมูลพี่น้องประชาชนนะประมาณเกือบ 7-8 แสนเนี่ยเอาเข้าในระบบ Mob IC ให้ทุกคนเห็นตัวเองก่อน แล้วก็จะเปิดสล็อตให้กับจองวันเวลาที่จะจองในแต่ละสถานที่เพราะฉะนั้นนี่ <coughs> วันนี้เนี่ยเราเปิดตัวอุบลพร้อมให้ท่านเห็นหน้าเห็นตาแล้วพรุ่งนี้ค่อยเริ่มทยอยจองกันได้นะครับ
ครับ ประเด็นที่2ส่วนใหญ่จะเป็นความเห็นนะครับคุณโอเล่บอกว่าอยากให้ทางจังหวัดดีลกับสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เพื่อจัดหาวัคซีนที่มีประสิทธิภาพดีกว่าซิโนแวคครับ นะครับซึ่ง
ทราบว่าทางอบจ.นี่ได้ประสานไปแล้วนะครับเห็นในเบื้องต้นว่าจะขอจัดซื้อประมาณสัก
ท่าน
50,000 โดสนะครับซิโนฟาร์มเนี่ยนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็เดี๋ยวต้องรอความชัดเจนจากทางอบจ.อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจะไปฉีดให้กับบุคลากรถ้าได้มาจะฉีดให้กับใครอย่างไร นะครับ
ครับ คุณสุรศักดิ์นะครับบอกว่าเรื่องสถานที่ฉีดวัคซีนเห็นบางจังหวัดทำดีนะครับมีการฉีดในห้างมหาวิทยาลัย สะดวกทั้งการรอและที่จอดรถเพราะที่อุบลกำหนดสถานที่ฉีดตามโรงพยาบาลต่างๆปกติจะหาที่จอดรถยากมากแต่คุณสมคิดเห็นต่างนะครับคุณสมคิดบอกว่าควรฉีดที่โรงพยาบาลดีกว่าหลังฉีดจะได้ observe อาการอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงก็เป็นความเห็นสองทางครับ
ครับคือต้องนำเรียนอย่างนี้นะครับ โรงพยาบาลที่จะฉีดเนี่ยจะต้องมีสถานที่เพียงพอสำหรับรองรับคนได้ประมาณ500 ถึง 1,000 คนนะครับแต่ว่าเราแบ่งเวลาในการเข้ามารับบริการเนี่ยเป็นเช้าบ่ายแล้วก็เป็นรายชั่วโมง อันนี้ผมไปดูทุกโรงพยาบาลแล้วนะครับโรงพยาบาลไหนที่พื้นที่ไม่เพียงพอเนี่ยก็จะไปใช้หอประชุมอำเภอบ้างนะครับ หรืออย่างของในส่วนของในเขตเมืองเนี่ยเนื่องจากว่ามีพี่น้องประชาชนจำนวนเยอะมากที่ต้องได้รับการฉีดวัคซีนเราก็กระจายไปอยู่ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลมหาลัยอุบลนะครับ ที่โรงพยาบาลพระศรีโรงพยาบาลมะเร็งโรงพยาบาลเอกชนหลายๆแห่งก็จะมีส่วนร่วม แล้วก็ในส่วนของการออกไปจัดให้บริการฉีดวัคซีนนอกสถานที่เนี่ยเราก็มีแผนอยู่เพียงแต่ว่าเราไม่มีวัคซีนให้ไปฉีดตอนนี้ <laughs> นะครับวัคซีนยังจัดสรรมาไม่ได้แล้วก็ไม่ได้ทราบเลยว่าแต่ละสัปดาห์เราจะได้จำนวนเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นแผนเนี่ยมันจะเป็นแบบว่าพอได้วัคซีนมาปั๊บเราก็จะ 3-4 วันก็จะออกไปจัดบริการเลยนะครับนะตรงนี้ก็ต้องขออภัยพี่น้องประชาชนด้วยเนื่องจากว่าการบริหารวัคซีนเนี่ยแม้กระทั่งแอสตราเซเนกาตอนนี้เนี่ย เดิมทีเราวางไว้ว่าจะฉีดวันที่7ตอนนี้ก็ยังไม่มาเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแผนไม่อาจจะต้องไม่เลื่อนแต่วันที่7นี้ยังบริการอยู่นะครับเพราะเรามีวัคซีนซิโนแวคที่มาแล้วจำนวนหนึ่งแล้วก็จะฉีดให้กับพี่น้องประชาชนตามกลุ่มเป้าหมายที่เราวางไว้ในวันที่7ของทุกแห่งนะครับ
ครับคำถามสุดท้ายจากคุณณัฐวุฒินะครับก็เป็นคำถามพื้นๆนะครับไม่ทราบว่ามาตรการสอบถามว่าเดินทางจากกรุงเทพกลับอุบลตอนนี้ทางจังหวัดมีมาตรการให้ทำอย่างไรบ้างยังกักตัว14วันใช่ไหมครับตอนนี้ครับ
ครับใช่ครับคนที่มาจากพื้นที่เสี่ยงสูงเนี่ยเรายังให้ต้องรายงานตัว นะครับแล้วก็ เข้า แอดไลน์ฮักอุบลแล้วก็ต้องรายงานตัวรวมทั้งกักตัว14วัน นะครับมีบางรายที่ไม่ได้รายงานตัวนะใน อย่างเมื่อวานนี้ก็มีของในเขตเมืองนะครับแล้วก็ ชาวบ้านแจ้งมาเราก็จัดเจ้าหน้าที่ลงไปกักตัวแล้วมีคำสั่งกักตัวด้วยนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าพนักงานในการคำสั่งกักตัวหากไม่ปฏิบัติตามยังออกไปเพ่นพ่านเนี่ยเราก็เริ่มมีการปรับตามกฎหมายแล้วนะครับขอบคุณครับ